มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พอร์ช ศรัณย์พูดถึงคุณแม่ของน้องโฮม สถานะแม่ของลูกที่หลายคนสงสัย จริงๆแล้วบอกว่าคุยกับคุณแม่ของน้องตลอด เขาก็มีคุยกันทุกวันและความจริงแม่เขาอยู่เมืองนอก มีเหตุจำเป็นต้องไปทำธุระส่วนตัวที่เมืองนอก เลี้ยงลูกคนเดียวมาตั้งแต่ 10 วัน ที่เขาต้องรับหน้าที่เลี้ยงลูกด้วยตัวเองเป็นหลัก ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเจ้าตัวพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อให้ลูกชายมีความสุขที่สุด และไม่ขาดอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะฉะนั้นอธิบายให้เขาฟังหมดทุกอย่างว่าหม่ามี้ทำงานอยู่ไกล ตามช่วงวัยค่อยๆอธิบายให้เขาฟัง เรียกได้ว่าตั้งแต่ขึ้นแท่นคุณพ่อลูกหนึ่ง ชีวิตก็เปลี่ยนไปมาก บทบาทของคุณพ่อ full time หลังมีลูกทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปจากหนุ่มสายปาร์ตี้เป็นเลิกปาร์ตี้ไปเลยเพราะว่าลูกคำเดียวจริงๆ ทุกนาทีทุ่มให้เขาตลอดเวลาทุกอย่างตั้งแต่มีลูกจากอารมณ์ใจร้อนกลายเป็นใจเย็นลง ยอมถอดเขี้ยวเล็บเพื่อน้องโฮม โดยเฉพาะเป็นทุกอย่างให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ดูแลตั้งแต่เกิดได้เพียง 10 วันจนทุกวันนี้ลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ เลิกปาร์ตี้เด็ดขาดเพื่อลูกชายคนนี้ เลี้ยงเองดูแลเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ